เรามีรายได้แบบ Passive Income คือหยุดทำได้นะครับ แต่รายได้ไม่หยุด แค่เราซื้อกินซื้อใช้กันคนละเล็กคนละน้อยนะฮะ ด้วยพลังทวีคูณในการตลาดเครือข่าย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องขายสินค้า โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้จักคนเยอะเลยนะครับ แล้วพลังทวีคูณในการตลาดเครือข่ายจะเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันครับ หลายๆคนนะครับมักจะเข้าใจผิดคิดว่าการสร้างรายได้ในการตลาดเครือข่ายเนี่ยจะต้องอุปถัมภ์คนเข้ามาเยอะๆจึงจะมีรายได้เยอะๆใช่ไหมฮะในความเข้าใจผิดนั้นจะหายไปทันทีเลยนะครับเมื่อเราได้เข้าใจกฎของพลังทวีคูณนี้นะฮะการทวีคูณนะฮะคือการเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างตัวเลขชุดนี้ให้ดูนะครับ เลขสองฮะสองคูณสองเท่ากับสี่ สี่คูณสองเท่ากับแปดฮะและแปดคูณสองเท่ากับสิบหก ซึ่งมันเปรียบเสมือนการอุปถัมภ์นั่นเองนะครับคือการที่เราสอนใครคนหนึ่งนะฮะให้รู้วิธีทำในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยแหละครับ นอกจากสอนเพื่อสร้างแล้วนะครับเรายังสอนเพื่อสอนต่อด้วยเพื่อให้เขารู้วิธีการสร้างธุรกิจของตัวเขาเองได้ ลองคิดดูนะครับคนที่เรารู้จักและไม่รู้จักเนี่ยจะมีสักสองคนไหมครับที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆเหมือนกับเรา ถ้ามีนะครับเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้มหาศาลในการตลาดเครือข่ายได้ครับ ทีนี้หากเราอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกสักหนึ่งคนเป็นสามคนนะฮะแล้วเราก็สอนสามคนของเราเนี่ยแหละครับให้สามารถอุปถัมภ์สามคนเข้ามาได้ก็จะมีองค์กรเกิดขึ้นเก้าคนแล้วนะครับ และหลังจากนั้นนะฮะเราก็สอนสามคนของเราเนี่ยแหละครับเพื่อให้รู้ว่าจะไปสอนเก้าคนนั้นให้สามารถอุปถัมภ์คนอีกคนละสามคนเข้ามาได้ยังไง ก็จะมีองค์กรเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบเจ็ดคนละ แล้วเราทำลึกลงไปอีกสักหนึ่งชั้นนะครับก็จะมีองค์กรเพิ่มขึ้นอีกเป็นแปดสิบเอ็ดคนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของชั้นนี้กันนะครับสิบหกกับแปดสิบเอ็ดเนี่ยต่างกันถึงหกสิบห้าคนเลยนะฮะเยอะไหมครับซึ่งความแตกต่างนี้นะครับเกิดจากการที่เราแต่ละคนเนี่ยอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกแค่หนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับ และถ้าเราอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกสักสองคนเป็นสี่คนแหละครับแล้วเราก็สอนสี่คนของเราเนี่ยแหละครับให้เขาสามารถที่จะอุปถัมภ์สี่คนของเขาเข้ามาได้ก็จะมีองค์กรเกิดขึ้นสิบหกคนแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็สอนสี่คนของเราเนี่ยแหละครับให้รู้ว่าจะไปสอนสิบหกคนนั้นยังไงให้แต่ละคนนะฮะสามารถอุปถัมภ์เข้ามาอีกคนละสี่คน ก็จะมีองค์กรเกิดขึ้นอีกหกสิบสี่คนแล้วนะฮะทำลึกลงไปอีกสักหนึ่งชั้นนะครับก็จะมีองค์กรเกิดขึ้นสองร้อยห้าสิบหกคน เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของชั้นนี้กันดูนะครับ ตอนที่เราอุปถัมภ์คนละสองคนเนี่ยชั้นนี้นะฮะจะมีองค์กรเกิดขึ้นสิบหกคน แต่เมื่อแต่ละคนนะฮะอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกแค่สองคนเป็นสี่คนเนี่ยชั้นนี้จะมีองค์กรเกิดขึ้นสองร้อยห้าสิบหกคนซึ่งต่างกันถึงสองร้อยสี่สิบคนเลยนะครับ ในความแตกต่างนี้นะฮะเกิดจากเราแต่ละคนนะครับอุปถัมภ์คนแค่คนละสี่คนเท่านั้นเอง และถ้าเราอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกสามคนเป็นห้าคนละครับ ห้าคูณห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณห้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณห้าเป็นหกร้อยยี่สิบห้าคนซึ่งในความแตกต่างนี้นะครับเกิดจากการที่เราแต่ละคนเนี่ยอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นจากเดิมอีกแค่สามคนเท่านั้นเองนะฮะถึงตอนนี้นะครับอยากให้พวกเราเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าจะเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะอุปถัมภ์คนจริงจังสักห้าคนจากคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามนะครับ คนที่ต้องการสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองคนที่ต้องการมีชีวิตที่อิสระแน่นอนครับว่ากว่าที่เราจะพบคนจริงจังสักห้าคนเนี่ยเราอาจจะต้องอุปถัมภ์คนสักสิบคนยี่สิบคนหรือห้าสิบคน แต่เมื่อเราเข้าใจระบบสู่วันเวลาอิสระนี้แล้วนะครับมีเครื่องมือด้านการตลาดออนไลน์นะฮะมีระบบติดตามอัตโนมัติมีตัวช่วยมีที่ปรึกษา แค่แบ่งเวลามาศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอุปถัมภ์และเจอห้าคนจริงจังของเราเนี่ยได้เร็วขึ้นเมื่อเป็นแบบนี้นะครับห้าคนจริงจังของเราเนี่ยก็จะสามารถอุปถัมภ์และเจอห้าคนจริงจังได้เช่นกันนะครับลองดูแค่สี่ชั้นก่อนนะฮะเราก็จะมีองค์กรรวมเกิดขึ้นเนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบคนแล้วนะครับในการสร้างองค์กรเจ็ดร้อยแปดสิบคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับหากว่าเราสร้างแค่คนเดียวนะ แต่เนี่ยครับเราอุปถัมภ์คนจริงจังแค่ห้าคนและสอนให้พวกเขาเนี่ยสร้างเป็น เมื่อห้าคนของเรานะครับสามารถอุปถัมภ์ห้าคนของเขาเข้ามาได้แล้วนะฮะ เราก็สอนห้าคนของเราเนี่ยครับให้สามารถไปสอนห้าคนของเขาให้อุปถัมภ์ได้เช่นเดียวกันสังเกตนะครับว่าเราทำงานกับคนจริงจังเนี่ยแค่ห้าคนเท่านั้นเองนะครับสอนเพื่อสร้างและสอนเพื่อสอนต่อด้วยให้เขารู้วิธีทำในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยแหละครับแค่สี่ชั้นเท่านั้นเองนะครับเราจะมีองค์กรถึงเจ็ดร้อยแปดสิบคนเห็นไหมครับว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้จักคนเยอะเลยใช่ไหมครับ แน่นอนครับว่าในการตลาดเครือข่ายเนี่ยครับขนาดขององค์กรมีผลต่อยอดธุรกิจนะครับซึ่งตอนนี้เรามีองค์กรถึงเจ็ดร้อยแปดสิบคนแล้ว แค่ซื้อกินซื้อใช้เนี่ยก็มีผลต่อยอดธุรกิจไม่น้อยแล้วนะครับนี่ยังไม่นับรวมกับคนที่ไม่จริงจังอีกนะฮะที่เราไปแบ่งปันโอกาสทางธุรกิจซึ่งก็จะมีบางคนเนี่ยที่เขายังไม่ต้องการที่จะสร้างผลประโยชน์จากธุรกิจนี้ แต่เขาก็อาจจะเป็นเพียงผู้บริโภคไงแค่ซื้อสินค้าในราคาปลีกซื้อสินค้าในราคาส่งซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีผลต่อยอดธุรกิจเหมือนกันนะครับ จากคนจริงจังนะฮะเจ็ดร้อยแปดสิบคนของเราเนี่ยสมมุติว่าในแต่ละเดือนนะครับเขามีลูกค้าประจำอาจจะเป็นญาตินะฮะเป็นเพื่อนเป็นคนสนิทเป็นคนรู้จักหรืออาจจะเป็นคนไม่รู้จักก็ได้นะ เพราะว่าเราทำการตลาดออนไลน์ไงเอาเป็นว่าในแต่ละเดือนเนี่ยแต่ละคนก็จะมีลูกค้าประจำสักคนละสิบคนพอส่งผลให้มีลูกค้าเกิดขึ้นนะครับ เจ็ดพันแปดร้อย คน รวมกับคนจริงจังของเราอีก เจ็ดร้อยแปดสิบ คนนะครับ ก็จะเป็น แปดพันห้าร้อยแปดสิบ คนแล้วนะครับ แล้วทั้ง แปดพันห้าร้อยแปดสิบ คนเนี่ย แค่ซื้อกินซื้อใช้สินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะ ในแต่ละเดือนเนี่ยสมมติสักร้อยบาทแล้วกัน ซึ่งในความเป็นจริงมันน่าจะมากกว่านั้นอยู่แล้วเนาะ เท่ากับว่าในเดือนนั้นนะครับจะมียอดธุรกิจเกิดขึ้น แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ แล้วถ้าหากว่าเกิดการบริโภคซ้ำเกิดขึ้นในทุกเดือนนะฮะ บวกกับพลังทวีคูณที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ย คุณคิดว่าจะเกิดยอดธุรกิจมหาศาลและมั่นคงขนาดไหนครับ เห็นไหมครับว่ายอดธุรกิจที่เติบโตขึ้นนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากเราเพียงคนเดียวนะครับ แต่เกิดจากเครือข่ายผู้บริโภคที่เราสร้างขึ้นมาครับ แค่ซื้อกินซื้อใช้นะฮะ ก็ทำให้ยอดธุรกิจเราเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ โดยที่เราหยุดทำได้นะครับ แต่รายได้ไม่หยุดนะฮะ และนี่แหละครับ คือการทำเงินจากพลังทวีคูณในการตลาดเครือข่ายนะครับ โดยมีคนจำนวนมากๆนะฮะ แค่ซื้อกินซื้อใช้ครับ โดยที่เราไม่ได้ขายของเลยนะฮะ ก็ส่งผลให้เรามียอดธุรกิจหลักแสนหลักล้านต่อเดือนได้แล้วนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เกิดจากการที่เราเนี่ยอุปถัมภ์คนจริงจังเนี่ยแค่ห้าคน ลึกลงไปสี่ชั้นเท่านั้นเอง เห็นไหมครับว่าเราไม่จำเป็นต้องขายของ ก็สามารถที่จะทำเงินมหาศาลได้ด้วยพลังทวีคูณในการตลาดเครือข่ายนะครับ แต่การขายเก่งไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่สุดยอดนักขายเนี่ยอาจจะมองข้ามไปหรือว่าทำพลาดไป ซึ่งถ้าหากว่าไม่เข้าใจจุดนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้แบบ Passive Income ในการตลาดเครือข่ายได้เลยนะครับ ทุกเส้นทางสู่ความสำเร็จนะครับล้วนเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอ เริ่มต้นเดินทางสู่ชีวิตอิสระในแบบที่คุณกำหนดเองได้ ใน อี พี ถัดไปนะครับ ในหัวข้อที่เกี่ยวกับอาการล้มเหลวของสุดยอดนักขาย ที่คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนที่จะทำพลาดไปกับผม น้อย เอส ที น้อยครับ สวัสดีครับ